และนะครับจากสูตรนี้เนาะและผลลัพธ์ที่ออกมาจากเมื่อวานนะครับอาจารย์ขอเก็งเลยนะครับว่าเลขเด่นนะครับงวดวันพฤหัสหรืองวดวันนี้เนาะ22 ตุลาคม 2563 นั้นเด่นนั้นก็คือ เด่น 7 แน่นอนครับ
มหาหวย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมหาหวยเนาะและนะครับวันนี้อาจารย์จักรทองนะครับจะมาพูดถึงหวยลาวเนาะของงวดวันนี้นั่นเองงวดวันพฤหัสที่ 22 ตุลาคมนะครับว่าเลขเด่นของอาจารย์นั้นจะมีเลขอะไรกันมาบ้างนะครับใครชอบเลขเด่นของอาจารย์เลขรองของอาจารย์ตามได้นะครับส่วนถ้าใครเนาะดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับใครเล่นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลงหวยไทยให้วันเสาร์นี้นะครับมีหวยออมสินของวันอาทิตย์นี้นะครับรอได้เลยเพราะลูกศิษย์ทักเข้ามาเยอะมากว่าอาจารย์ขอหวยหน่อยค่ะเดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่ไม่ทันเดี๋ยวซื้อเลขไม่ทันเดี๋ยวเลขมันอั้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์ลงให้เลยเนาะแต่วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาพูดถึงหวยลาวก่อนว่าสูตรอาจารย์จะเป็นยังไงเนาะใครคำนวณตามอาจารย์ได้ใครจดสูตรตามอาจารย์ได้ก็ยินดีด้วยนะครับทำตามอาจารย์ได้เนาะจะเผื่อจะได้ไม่ต้องรออาจารย์นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์ขอพูดถึงกำไลก่อนนะครับนี่เลยกำไลจากทองแบบนี้นะครับตอนนี้อาจารย์ยังเปิดให้บูชาเลยนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจารย์ของอาจารย์หมดแล้วเขาต้องรออีกประมาณเป็นเดือนเลยนะถ้าใครอยากได้นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ LINE @mahahuay เนาะบอกว่าอาจารย์ขอบูชากำไลอาจารย์จักรทองค่ะราคา 479 บาทนะครับส่งฟรีนะครับพร้อมนะครับเข้ากลุ่ม VIP ฟรีแบบนี้เลยเนาะใครที่มีกำไลอาจารย์นะครับอาจารย์ให้เข้ากลุ่ม VIP แบบนี้เลยเนาะฮานอยเข้าทุกวันเกือบจะทุกวันเลยนะครับหลุดแค่บางวันเท่านั้นส่วนมากเนาะแบบอาทิตย์หนึ่งเข้า6วันหลุดแค่วันเดียวด้วยซ้ำนะครับรวมถึงหวยลาวของอาจารย์หวยออมสินหวยไทยรู้ก่อนใครนะครับที่กลุ่มมหาหวยเลยเดี๋ยวอาจารย์คำนวณให้เฉพาะในกลุ่ม VIP นี้ก่อนเลยนะครับ รวมถึงนะครับใครที่บูชาแผ่นทองไปนะครับแบบนี้เลยนะอาจารย์ขอบอกความหมายของแผ่นทองนิดนึงเนาะ แผ่นทองนะครับเป็นแผ่นทองเรียกทรัพย์นะครับอาจารย์จะให้ไป2แผ่นเนาะต่อ1ชุดนะครับ2แผ่นต่อ1ชุดปกติเขาจะให้แค่กันแผ่นเดียวเนาะแต่วันนี้อาจารย์ให้ลูกศิษย์โดยเฉพาะนะอาจารย์ไม่ได้เอากำไรอะไรเลยนะครับเพราะแผ่นทองนะครับก็ตกแผ่นละ100กว่าบาทแล้วนะครับอาจารย์เอามาให้ทุกคนครับคือ ทั้งกล่องนี้ทั้งเซตนี้นะครับรวมถึงคาถา2แผ่นเนาะคาถา2แผ่นก็คือ247 บาทเท่านั้นนะครับ217 บาทนะครับอาจารย์ให้2แผ่นเพราะ1อีก1แผ่นเอาไว้ติดตัวนะครับเอาไว้พกติดกระเป๋าตังค์หรือช่องกระเป๋าต่างๆและอีก1แผ่นเอาไว้ที่บ้านหรือเอาไว้ที่สูงๆนะครับใครมีร้านค้าร้านขายของเอาไว้ได้เลยเนาะเอาไว้เรียกทรัพย์ เข้ามาต่างๆแล้วก็ใบคาถาอาจารย์ก็จะมีคาถาเรียกทรัพย์สำหรับแผ่นทองนะครับรวมถึงอีกแผ่นหนึ่งก็คือ จะเป็น ใบข้อห้ามเนาะสมมุติว่าเกิดวันพุธนะครับใส่แผ่นทองวันศุกร์แล้วจะดีมันจะมีแบบว่าทริคต่างๆนู่นนี่นั่นเนาะในการเสริม เรียกทรัพย์ต่างๆนะครับยังไงถ้าใครอยากบูชานะครับก็แอดเข้ามาได้เลยนะครับที่ Line แอดมหาหวยนะครับนี่เลยนะครับ Line แอดมหาหวยนะครับแอดนี้เลยมีแอดนำหน้าเสมอนะมี MAHAHUAY นะครับแอดมหาหวยนะครับแอดนี้แอดเดียวเนาะรวมถึงกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอาจารย์มีลิงก์ LINE ด้านล่างกดแปะไว้ใครไม่เข้าใจหรือใครแอดไม่เป็นยังไงกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับง่ายๆแล้วจะทักเข้ามาที่ LINE แอดมหาหวยนะครับไม่ว่าจะบูชากำไลอาจารย์จักรทองรวมถึงแผ่นทองแบบนี้เนาะหรือนะครับถ้าใครไม่มีกำลังทรัพย์ไม่เป็นไรอาจารย์ให้ฟรีๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแนวทางต่างๆเนาะรวมถึงแนวทางหวยไทยหวยลาวตัวเต็มทั้งหมดนะครับฮานอยนะครับออมสินนะครับลาวสตาร์นะครับรวมถึงดาวโจนส์จะมีเร็วๆนี้ด้วยนะครับใครอยากรู้อะไรหรือไม่เข้าใจอะไรทักเข้ามาถามที่ LINE แอดมหาหวยได้เลยนะครับนะนี่เลย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์ก็ต้องขอทุกคนเนาะฝากอาจารย์นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์เนาะอาจารย์ทำคลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรเนาะเป็นแนวทางให้กับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมหาหวยของอาจารย์นะครับ นะครับวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเลขเด่นของหวยลาวจะมีอะไรกันมามั่งสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นไม่ยากนะครับใครคำนวณได้ใครคำนวณตามได้ลองคำนวณของอาจารย์ได้นะครับอาจารย์มาบอกเหมือนทุกครั้งที่อาจารย์เคยบอกนะครับไม่เคยเปลี่ยนสูตรเนาะถ้าสูตรนี้มันไม่เข้าเกิน5ครั้งอาจารย์จะถึงจะมาปรับแปลงสูตรให้นะครับแต่สูตรนี้ยังเข้าอยู่นะครับล่าสุดก็ยังเข้าอยู่นะ และสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นไม่ยากเลยนะครับก็คืออาจารย์จะใช้งวดที่แล้วในการคำนวณนะครับก็คือ87207ในการคำนวณนั่นเองนะครับและนะครับวิธีการคำนวณหาของอาจารย์นั้นหาแค่3ตัวเท่านั้นนะครับตัวแรกที่อาจารย์จะใช้คำนวณนั่นก็คือหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเป็นตัวยืนพื้นเลยเนาะสำหรับหาตัวแรกนะครับหลักหมื่นนะครับบวกหลัก10ก่อนคือตัวแรกนะครับหลักหมื่นบวกหลัก10คือ8บวก0เท่ากับ8นะครับคือตัวแรกแบบนี้เลยแล้วตัวต่อมานะครับ หลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับหลักหมื่นบวกหลักร้อยคือ8บวก2นะครับเท่ากับ10เอามาแค่0นะครับตัดแค่ตัวท้ายเนาะ และตัวสุดท้ายนะครับคือหลักหมื่นบวกหลักพันนะครับก็คือ8บวก7 8บวก7เท่ากับ15เอามาแค่ตัวท้ายคือ5นั่นเอง สูตรลาวของอาจารย์จะหาแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ เนาะและนะครับผลตัวคูณนะครับที่อาจารย์จะหานั้นก็คืออาจารย์จะใช้ผลบวกทั้งหมดนะครับในการหาเนาะก็คือนี่เลย ตัวนี้ทั้งหมดเลยเอามาบวกกันแล้วจะได้ตัวคูณออกมานะครับก็คือ8บวก7เท่ากับ15เอามาแค่5นะครับ5บวก2เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ14มาตัวท้ายคือเท่ากับคูณ4ทุกตัว นะครับ คูณ4ทุกตัวเลยแบบนี้นะครับและบวกนั่นเอง บวกตามตำแหน่งนี้เลย หลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบคือตามตำแหน่งนี้เลยหลักพัน หลักร้อยหลักสิบ นะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบและตัวบวกตัวสุดท้ายของอาจารย์นะครับคือบวกหลักหน่วยทุกตัว เข้าใจเนาะไม่ยากเนาะใครนะครับเคยดูอาจารย์อยู่แล้วว่าสูตรอาจารย์นั้นไม่ยากเลยใครคำนวณตามได้คำนวณตามอาจารย์ได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะมาบวกเลขกันนะครับ8คูณ4เป็น32เนาะ2บวก7เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6นะครับ นี่เลย นะครับคือตัวแรกมาแล้วเนาะตัวต่อมาคือ0คูณ4เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก7นะครับเท่ากับ9นะครับและตัวสุดท้ายนะครับคือ5คูณ4นะครับเท่ากับ20 0ตัด0เลยนะ0บวก0เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7นะครับ งวดนี้อาจจะเป็นเลขเรียงเลยนะครับ และนะครับ อาจารย์ก็จะให้บวก1ตัว1แต้มเสมอทุกตัว1แต้มเสมอนะครับบวก1นะครับเสมอเนาะแบบนี้เลยอย่าลืมนะครับทุกคนลองคำนวณมาให้อาจารย์ดูแล้วอาจารย์คะเลขไม่ตรงเพราะทุกคนลืมบวก1แต้มเสมอสำหรับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับและเลขที่จะได้ออกมานั้นก็คือ7นะครับ0 8นะครับ708นั่นเองเนาะนี่คือเลขสูตรคำนวณของอาจารย์3ตัวนะครับใครจะไปตัดเล่นนู่นนี่นั่นได้เลยนะครับแต่อาจารย์นะครับจะมาจับเลขเด่นเลขรองนะครับให้กับทุกคนนะครับ นี่เลย นะครับเลขรองนะครับเลขกัน2ตัว3ตัว นะครับและนะครับจากสูตรนี้เนาะและผลลัพธ์ที่ออกมาจากเมื่อวานนะครับและรวมถึงสูตรอาจารย์นะครับอาจารย์ขอเก็งเลยนะครับว่าเลขเด่นนะครับงวดวันพฤหัสหรืองวดวันนี้เนาะ22 ตุลาคม 2563 นั้นเด่นนั้นก็คือ เด่น7แน่นอนครับ เด่น7แน่นอนนะครับส่วนตัวรองนะครับตัวรองอาจารย์ให้คือ0นะครับส่วนเลขกันนะคือ8นะครับแบบนี้เลย2ตัวเนาะ70 78 08 3ตัวคือ708แต่อาจารย์ไม่ได้มีเลขเท่านี้นะครับอาจารย์จะมีอีกเนาะอาจารย์อันนี้คือยังไม่ใช่ตัวเต็มของอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์จะมี3ตัวให้อีกมี2ตัวให้อีกนะครับว่าเพราะอาจารย์จะจับเลขเสริมเข้ามาอีกนะครับเพราะถ้าเป็นแบบนี้เนาะมันจะมีตัวแบ่งแยกอีกต่างๆนะครับใครนะครับอยากได้ตัวเต็มนะครับหรืออยากได้เลขอื่นๆเนาะต้องแอดเข้ามาเลยนะครับที่ Line แอดมหาหวยนะครับทักเข้ามาขอได้เลยนะครับที่ Line แอดมหาหวยนะมีแอดนำหน้าเสมอนะครับมี MA MAHAHUAY นะครับหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย ง่ายสุดคือกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ อาจารย์มีลิงก์แปะไว้ตรง description นะครับอ่ะและนี่นะครับก็เป็นหวยลาวของอาจารย์นะครับ ก็มีเท่านี้เนาะคร่าวๆนะครับ ใครอยากได้ตัวเต็มก็อย่าลืมทักเข้ามาขอนะครับ ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นะครับ แล้วสูตรของอาจารย์ก็มีเท่านี้สำหรับหวยลาวนะครับ ใครนะครับอยากรู้อะไรนะครับคอมเมนต์ถามหรือทักเข้าไปถามที่ LINE@ ได้เลยเนาะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้กับทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอให้ทุกคน ถูกหวยรวยโชคไม่ว่าจะเล่นเลขอาจารย์หรือเล่นเลขคนอื่นนะครับ เล่นแต่พอดีอย่าเล่นมากจนเกินไปนะครับ เอาที่ตัวเองไม่เดือดร้อนนะครับ และนะครับวันนี้อาจารย์ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับอาจารย์นะครับ ยังไงถ้าคลิปหน้าอาจารย์จะมาพูดถึงหวยอะไรก็อย่าลืมติดตามที่ช่องมหาหวยได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ